หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คน หรือ Website ได้ 2 ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35% หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug นะทุกคน ก็ตอนนี้ ผมได้เจ้าตัวกระต่ายมาที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนบอกเลยว่า ดวงเกือบไม่ดีแต่ยังกลับมาได้ทุกคน ก็เดี๋ยวมา test ดวลเดือดกันรอบที่แล้วผมได้อธิบายตัวข้อมูลเจ้าตัวกระต่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็ บอกเลยว่าเป็นตัว support ที่ค่อนข้างโหดมากทุกคน แต่ในดวลเดือดเนี่ยผมจะลองเอามาใส่ดูว่าจะโหดแค่ไหน แต่ปืนที่ใช้ อันนี้ผมจะใช้ปืนเลเซอร์นะทุกคน ปืนกระจายผมไม่มีอ่ะทุกคนก็เอาเลเซอร์มาแทนก่อน แต่ใครที่เล่นโหมด PVE ก็แนะนำนะใช้บาซูก้าไม่ก็ปืน กระจายแล้วก็ตัว sniper นะทุกคน 3 ปืนนี้ แต่เลเซอร์ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ในโหมด PVE แต่ถ้า PVP เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะมากทุกคน ก็อธิบายสั้นๆทุกคนเจ้าตัวกระต่ายเนี่ยคือ skill จะ มีสิทธิพิเศษมากในการ เพิ่มพวก crit damage เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับตัวละครของทีมนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่า skill ค่อนข้างโหด แล้วก็ตัวเจ้า ulti เนี่ย จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม damage ให้กับทีมอีก 40% ถือว่าโหดมากทุกคน เพิ่มเลือดได้ดีอยู่นะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าตอนนี้มีกระต่าย 3 ตัวใช่ไหม รู้สึก crit damage น่าจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ น่าจะประมาณ 3 ทบอ่ะทุกคน ถือว่าเพิ่มเยอะทั้ง crit rate crit damage แล้วก็มี damage ต่อสู้อีกเพิ่มอีกเท่าไหร่ น่าจะ 45% นะ ถ้า 3 ทบขึ้นไป ทบละ 15 บอกเลยว่าแรงมาก แต่แรงในที่นี้ไม่ใช่ใช้ตัวกระต่ายยิงนะ ใช้ skill เสร็จแล้วเปลี่ยนตัวละครนะทุกคน จากตัว damage หลักก็จะแรงขึ้นอีกทวีคูณเลย เนี่ยเอากระต่ายไล่คิวเลยทุกคน Ulti มาแล้ว ulti นี่เพิ่ม damage อีก 40% ยังไม่ทันจะอะไรเลย บอสยังไม่ทันจะเกิดตายซะแล้ว โอ้โห เลขสวยงามมาก 60 ตอนนี้ก็ชนะ 12 รวดเลยนะทุกคนเจอกับชนะรวด 8 มาดูกันว่าใครจะตกรอบ ระหว่างเจ้าทีมกระต่ายกับตัวนาเดีย รู้สึกรอบนี้เจอนาเดียแต่ผมเอากระต่ายลงนะ รอบนี้ยังเสมอเดี๋ยวก่อนโอ้เจอตัวชนะ8รวด อย่าพลาดอย่าพลาด มา skill แล้วก็เปลี่ยนตัวละครยิง แรงอยู่แรงอยู่ทุกคน แล้วเราก็ตายด้วยแต่ไม่เป็นไร เรายังได้เปรียบ อ้าวเดี๋ยวนะ buff หมดแล้ว buff ตัวกระต่ายเนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ12วินะทุกคนตัว skill มันอะ เพิ่มสารพัดสรรพคุณเยอะมาก เอา ulti ไปทุกคน พอ ulti ปุ๊บนี่ตายอย่างไวมากทุกคน บอกเลยว่าเจ้ากระต่ายนี่ถือว่าดีนะในโหมด PVE ถือว่าไม่แย่ดีเลยแหละ จะทำให้ตัว damage ของตัวละครหลักเนี่ยคือ ยิงโหดกว่าเดิมทุกคน ก็ฝั่งผมเป็นฝั่งชนะ 12-8 ตอนนี้ก็ชนะ 13 รวดแล้วทุกคน เอ้ยถือว่าเล่นง่ายมากนะทุกคนในดวลเดือดพอเอาเจ้าตัวกระต่ายมาเล่น รอบนี้เจอกับตัวไอซเนอร์กุกิแล้วก็ตัวโจ3ตัว เอ้ยผมชอบ skill นะขนาดอยู่ไกลๆ skill เหมือนต้องบังคับทบ3รอบเลยนะเนี่ย ถึงจะมีกำแพงกั้นแต่ skill ก็ทะลุกำแพงอะถือว่าเกรียนอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าพออยู่ไกลๆแล้ว skill จะเด้งแค่ ระยะโอ้โหนี่แบบ น่าจะห่างจากระยะก็เด้งอยู่เหมือนเดิมถือว่ามีความโกง ไม่น้อยเลย เอื้อเรียบร้อยเจ้าตัวกระต่ายไปแล้วไปไหนจ้าเดี๋ยวนะมันจะขึ้นรถแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว บอกเลยว่ายากทุกคน มันต้องฆ่าผมอีกประมาณ2ตัวถึงจะชนะ แต่เสียดาย <laughs> ลาดบอสได้ทุกคนอ่ะรอบนี้ชิวๆเลยโอ้โหชนะกีตาร์รวดเนี่ย3ตาแล้วทุกคน เจอทาม่า อย่างที่ผมเคยบอกนะทุกคนตัวทาม่าในดวลเดือดนี่ค่อนข้าง ผมบอกเลยว่าน่าจะอันดับหนึ่งเลยมั้งตัวทาม่าเกรียนสุดๆเลยทุกคนแต่ไม่รู้ว่าทีมนี้น่าจะเล่นโหดไหม โดนเป่าหัวโดนก่อนแล้ว ไม่เป็นไรผมยังเอาคืนได้อยู่ จะ skill ใช่ไหมผมหนีก่อน โอ้โหมันยังจะขึ้นมา skill เฮ้ยแต่ ดูการเล่นแล้วไม่ธรรมดาคนนี้ เล่นทาม่าโหดอยู่นะ ถ้าเก็บแล้วเด้งรีบเด้งขึ้นมาเอามอเตอร์ไซค์ยกล้อมาชนเนี่ย ไม่ธรรมดาทุกคน แต่ไม่เป็นไร 3-1 แล้ว บอกเลยว่าเจอเจ้าตัวพลังกระต่าย เรียบร้อยแน่ ทาม่าเล่นดีอยู่นะ 4-2 แล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวทุกคนงานเข้าละ งามไส้แล้วงามไส้แล้ว เฮ้ยบอสจะตายบอสจะตายทันมะเนี่ยไม่ทัน ไม่ทันทุกคนโอ้เสียดาย มาแพ้ตอนฉากสุดท้าย ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับเจ้าตัวกระต่ายในโดเดือดถือว่าโหดเอาเรื่องนะทุกคนก็ตอนนี้ผมกำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกันกดติดตามด้วยนะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณเคก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ